โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ เราก็จะมาเล่นเกมพวกแบบเกม อ่าหลอนกันบ้างนะฮะ ซึ่งเกมนี้เป็นเกม The House นั่นเองนะฮะ The House นี่มันรู้สึกมันจะมีสองภาคใช่ป่ะงั้นผมจะเล่นภาคหนึ่งมันแล้วกัน โอเคนะ ห้องแรกเป็น The Dining Room ใช่ป่ะถ้าอ่านไม่ผิด โอเค Dining Room เฮียน่ากลัวว่ะ ดูพ่อมันดิ เฮีย อุ้ยหลอนหลอนนี่หนังนี่คือแม่ฮะ ดูแม่ดิ เฮียอะไรวะ เฮียอะไรวะ เฮียมีเสียงเด็กด้วยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยมึงมาฟินลันนงฟินลันนิ่งอะไรแถวนี้เนี่ยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย มึงมีประเด็นละ แบบแตกอย่างเงี้ย แตกตรงหัวอย่างเงี้ยมีประเด็นละ นี่ไงครับ นี่ไงครับ ประเด็นอยู่เนี่ยแหละ เฮีย เฮ้ย เออ คือพี่เห็นไหมฮะ คือเมื่อกี้มีคนกำลังเอ่อ ฟิลันนิ่งอยู่ฮะแล้วเขาน่าจะวิวิชาถอดหัวครับเออ เฮ้ยเฮียมันน่ากลัวว่ะ ฟัก โอเคต่อไปห้องที่สองเป็นเบส แลด ใช่วะไอ้เหี้ยกูอ่านอังกฤษนี่โง่ๆอยู่มันจะอ่านโง่ๆ เออ Happy birthday นะ May know where you treasure from อะไร make love you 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 beautiful love you มึงไม่ต้องมารักกู กูกำลังหลอนอยู่ไง นะ เออ I I love you too I will not อะไรอ่ะ leave you I I เหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้แสบ มันมาแล้ว มันมาแล้วไอ้สัสเอ้ย นั่นไงประเด็นมาแล้ว ประเด็นมาแล้ว คือ โอ้ยไอ้เหี้ยให้ดังไำส้วมกูปั๊มขี้ออกเลยนะ จะเอายางลบมาลบโคกเหรอ เฮ้ย ยายา ไอ้สัตว์จะเช็คขี้มูกไม่บอก อย่าให้กูรู้นะ โอ้โหโคกว่าเช็คขี้มูกอะ คืออะไร Friday ห้า เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย โอ้โหยสัตว์เอ้ย มึงมาอย่างนี้เลยอะครับ มึงมาอย่างนี้อื้อหือ มันมากับสายลม คือมีให้กูกดแค่นี้เหรอ คือมันมีให้กูกดแล้ว โอเค ขอบใจมาก โอ้โห ใจดีจัง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ใจดีจังเลยอ่ะเฮีย ให้กูบอกว่ามีให้กดแค่นี้เหรอ ใจดีกูถึงขนาดนี้เลยเหรอเฮีย มึงไม่ต้องเจ็บ มึงไม่ต้องเล่นในที่พูดหรอก เฮ้ย เฮียจะเล่นชิงช้าก็ไม่บอกแถวบ้านกูมีเยอะ ไปแย่งเด็กเอา กูกลัวเนี่ยไอ้สัสเอ้ยใส่ถ่านปะวะเนี่ย มึงใส่ถ่านหรือเปล่าหืม กูถามว่าใส่ถ่านไหม สวัสดีพ่อ พ่อสวัสดี นี่ฮะ ว่า โอ้ยขอบคุณพ่อมากเลยฮะ ที่พ่อมีบุญบารมีนะฮะ สามารถใส่พลังงาน บางอย่างอยู่ก็เป็นได้นะฮะ ใส่พลังงานเข้าไปในแบตเตอรี่ เอ่อ ไม่ใช่นะฮะ เข้าไปใน อืม วิทยุเครื่องนี้นะฮะ พ่อ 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 พ่อไม่มีใครมาฮะ พ่อ พ่อไม่ต้องเหลครับ คือ คือ ไอ้เหี้ยกูไม่ชอบดนตรีนี้เลยมึงรู้ปะ ไอ้สัส มาทีไรมีประเด็นทุกทีอ่ะ โอ้โห sorry and goodbye อะไรอ่ะ อะไรอ่านไม่ออกอ่ะ I am so lucky to be you อะไรวะ ไอ้เหี้ย มึงเข้าใจว่าพ่อมึงอย่ามีพ่อมึงอย่ามีประเด็น พ่อ พ่อซื้อปืนมากี่บาทครับ พ่อ พ่อซื้อปืนมากี่บาทแล้วพ่อ ไอ้ เหี้ยมึงจะเล่นสเก็ตบอร์ดมึงก็ไปเล่นที่อื่นดิ กูหลอน เอาพ่อพ่ออยากได้ทองขนาดนั้นเลยฮะเอ้ยไม่ใช่พ่ออยากได้ไอโฟนขนาดนั้นเลยครับ พ่อพ่อกินเอ่ออิชิตัน พ่อพ่อครับ พ่อ โอ้พ่อไงต่อ ไอ้สัส เฮ้ยจอห์น ไอ้ยี่โอ้โห จริงๆนะ อันเนี้ยโคตรหลอนอะ ไอ้เหี้ยมึงมาเร็วขนาดนี้เลยเหรอวะ นั่นไงอะไรวะ I'm sorry to God for what I have done. I love my family, so I I kill all my family. ฉันฆ่าทุกคนในครอบครัวนะฮะ เออ The only thing I can do stay together is there for you. พอแล้วเว้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยสัส Do not the full story. All plot message and story have been and out just for the ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ย ไอ้เหี้ยผมโคตรกลัวจริงๆโอเคสำหรับคลิปนี้แม่ง แม่งแม่งน่ากลัวว่ะ หรือผมกลัวเป็นคนเดียววะไอ้เหี้ยก็ลองเป็นผมดิครับ แม่งใส่หูฟังเนี่ย ใส่หูฟังแล้วแม่งนั่งอยู่คนเดียวในบ้านปิดประตูห้องแคบๆอะครับ ไอ้เหี้ยกูเสียวหลังมากเลยมึงรู้ป่ะโอเคแค่นี้แหละนะ คลิปนี้ โอเคเดี๋ยว เดี๋ยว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 ภาคสองมาต่อให้ นะ กูว่าภาคสองแม่ง แม่งแม่งหนักกว่านี้แน่ๆเลยอ่ะจริงนะโอเค บายจูบวจูบว